สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปที่สองนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้มาสองคลิปนะคะ น้องเอมาสองคลิปนะ น้องเอจริงๆค่ะ ไม่ใช่คุณบูมนะคะ บางครั้งบอกว่าน้องเอเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้น้องเอกลับมาแล้วค่ะนะกับราวมาแล้วด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ พวกเราก็เป็นแค่ แนวทางนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามพวกเรานะคะ กดติดตามให้ด้วยไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจคอมเมนต์มาใต้คลิปเยอะๆนะคะ เพื่อส่งกำลังใจพวกเรานะคะเนาะในการคิดคำนวณนะคะ แนวทางดีท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะคะ บอกว่า ทำตัวให้มีคุณค่านะคะอ่าเวลาที่อยู่นะคะ ต้องอดทนเขาเรียกว่าสู้นะคะ กับโชคชะตาอย่าท้อแท้นะหัดเดินไปข้างหน้าคะอย่ามัวนะคะ แต่รอคอยนะคะ จะดีมากนะจะดีน้อยนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ใครเลยค่ะ อยู่ที่ตัวของท่านเองนะคะ อยู่ที่ตัวของพี่ๆเอง อยู่ที่ตัวของหนูเองด้วยนะคะนะจะดีจะร้ายเราอย่าไปโทษโชคชะตานะ เราโทษที่ว่าไม่มีใครกำหนดให้เราได้นะคะ เรากำหนดเองทุกๆอย่างนะคะ ไม่มีใครนอนรอโชคชะตาให้เราเราเขาเรียกว่าให้ได้กลับมา จะรวยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะนะหมอดูบอกว่าวันนี้ เดือนพี่เกิดเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้จะรวย แต่ถ้านอนอยู่ที่บ้านเฉยๆไม่มีวันรวยนะคะ หนูบอกให้เราต้องทำงานอย่างน้อยมีงานนะ มีเพื่อนร่วมงานนะคะ ยังเขาเรียกว่ายังได้ผ่อนคลายพูดคุยนะคะ ยังดีกว่าหลายๆคนอย่างที่หนูบอกแหละค่ะว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจแบบนี้คนตกงานกันเยอะเรามีงานทำ ก็ยังดีกว่าไม่มีงานนะคะ มาค่ะเขาเรียกว่าคติคำคมสักหนึ่งคำคำคมนะคะเนาะ โลกนี้นะคะเขาบอกว่ากว้างใหญ่สำหรับคนใจกว้างนะคะโลกนี้อ้างว้างสำหรับคนที่ใจแคบนะคะ โลกนี้นะคะคับแคบสำหรับคนที่เห็นแก่ตัวนะคะโลกนี้ไม่น่ากลัวเลยค่ะถ้า เขาเรียกว่า ถ้ามีคนเสียสละนะคะเนาะในก็แล้วแต่นะเหมือนแบบว่าทางกรุงเทพใช่ไหมเขาบอกว่า รถนะหนูไม่เคยอยู่หรอกนะคะแต่เขาแบบว่ามีเพื่อนเล่าให้ฟังว่าต้องตื่นเช้าเพื่อแข่งที่จะขึ้นรถแย่งกันขึ้นรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้ามีคนเสียสละ คือ ไปทางเดียวกันนะคะอ่ะรู้จักกันทีมงานเดียวกันก็ไปด้วยกันนะคะไม่ต้องเขาเรียกว่าอย่าไปอีโก้สูงนะคะทำงานพวกนี้นะคะเราก็ต้องมีเพื่อนเพื่อนฝูงอย่างน้อยรถเราน้ำมันหมดรถยางแตกนะคะเรายังโทรหาคนอื่นได้เนาะถ้าเราใจคอคับแคบนะคะเจอเขาข้างทางทั้งที่ทำงานที่เดียวกันเราไม่รับเขาไปรอบหน้านะคะสมมติคุณยางแตกอยู่ข้างๆเขาเจอคุณเขาก็ไม่ช่วยคุณหรอกค่ะนะคะเนาะต้องมีเขาเรียกว่าใจเขาใจเรานะคะอยู่ด้วยกันก็ต้องมีความรักนะคะ เขาเรียกว่าความรักความ ใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะในทุกๆวันเนาะ นะอย่าไปเขาเรียกว่า เขาเรียกต้องมีน้ำใจอ่ะอ่าต้องมีน้ำใจเลยเหมือนพวกหนูเนี่ยทำอะไรก็ทำด้วยใจนะคะเนาะไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะให้พี่ๆได้กันพวกเราก็ดีใจนะคะบางท่านบอกว่าเดินตามแนวทางพวกเราเลยไปทำบุญปล่อยปลานะคะเนาะ เขาเรียกว่าชีวิตเราจะมีความสุขที่เราสร้างไม่ต้องไม่ต้องรอใครมาประเคนนะคะไม่มีใครประเคนชีวิตเราได้นะนอกจากเราสร้างของเราเองนะคะชีวิตจะสวยหรูชีวิตจะ เขาเรียกว่า ดีไม่ดีอยู่ที่เรานะคะว่าเราจะสู้ไปข้างหน้าหรือเราจะย่ำอยู่กับที่ถอยหลังเครียดคิดมากนะคะทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับพี่ๆจริงๆขึ้นอยู่กับทุกๆคนจริงๆขึ้นอยู่กับเราจริงๆเหมือนประวัติพวกหนูนะที่คุณบูมเล่ากันไปนะเป็นเรื่องจริงนะคะนอกกว่าจะมาเป็นเอบูมในทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเราต้องผ่านหมดแหละค่ะท่านผู้ชม บางคนอาจจะรวยกว่าเราก็ได้นะคะเนาะเราอย่าไปดูถูกเขานะคะกับชีวิตที่ผ่านมาพวกหนูดูคนดูถูกเยอะ นะ แต่ทำได้ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำเพื่อเขานะแต่ทำเพื่อเราเองนะคะเขาจะอิจฉาก็ปล่อยเขาไปค่ะนะ อ่ะเรามาดูสิคะว่าการพูดการจาหนูนานมากแล้วนะเขาเรียกว่ามีแต่น้ำนะคะเนื้อยังไม่มาเนี่ยเริ่มเนื้อแล้วพี่ๆก็อย่าลืมหยิบสมุดปากกามาจดกันด้วยนะคะว่าลาวนะ วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะตรงวันจันทร์ใช่ไหมออกอะไรสามตัวออกสองเก้าสี่ล่างออกหกสองก็หนูก็ฟันอ่าเขาเรียกว่าวิ่งรูทนะคะเก้ามานะเจาะพลาดนะคะขออภัยนะคะนะอย่างน้อยก็มานะคะลาวในเราเอมาแล้วจ้าเอมาแล้วนะคะเราไปดูที่สามสิบนะคะนะ สิ้นเดือนแล้วนะสามสิบสิ้นเดือนแล้วนะอ่าเงินเดือนก็จะออกแล้วนะ <laughs> อ่ะหาที่พักผ่อนคลายเครียดกันหรือยังนะจ๊ะอ่าวันที่สามสิบ กรกฎาคมสองห้าสามลาวนะ เด่นสาม รองสี่ เน้น สามสอง สามสี่ สามหก ลองสี่ห้า สี่หก สี่แปด กัน สามเจ็ด สามแปด ต่อด้วยสามตัวนะคะแปดสามสี่ สามสี่ห้า หนึ่งสามสี่นะคะจบไปแล้วนะคะกับลาวนะคะวันนี้ลาวมาแล้วนะคะก็จบไปแล้วนะคะอย่าลืมนะพี่ๆถามหากันเยอะโอ้ยรัฐบาลน้องเอ๋ลงหรือยัง ลงให้ค่ะลงพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้สัญญานะจะลงไม่เกินเย็นแน่นอนน่าจะเป็นช่วงหลังจากส่งเด็กๆนะคะไปโรงเรียนแล้วนะเราก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็อย่าลืมรอแล้วก็จดไปพร้อมกันนะคะที่สำคัญไม่ต้องใจดีนะคะไปเขียนใต้ล่างโพสต์นะคะนะเดี๋ยวพี่ๆจะโดนปิดกั้นนะไม่เห็นนะหนูช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะคะเนาะอ่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะคะบอกว่าไงนะคะอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเยอะๆนะคะเพื่อส่งกำลังใจพวกเราในการคำนวณในวันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ